สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ วันนี้นะครับในคลิปนี้นะผมจะสรุปในการใช้ LINE OA ให้เพื่อนได้เห็นภาพกว้างๆและทำไมนะครับ นักธุรกิจของไม่ว่าจะไทยหรือต่างประเทศนะครับ ที่เขาจะมาใช้ในโซนในในโซนเอเชียเรานี่แหละ ที่เขาจะใช้ LINE OA นะครับ เข้ามาเป็นการตลาดในการทำออนไลน์และลงทุน ถือว่าเป็นการลงทุนที่อยู่ในอันดับต้นๆของ โซเชียลแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะ Facebook LINE OA อ่า Youtube ประมาณนี้นะ ที่ส่วนใหญ่เป็นการลงทุนนะ เดี๋ยวดูนะครับว่าทำไมนะครับ LINE OA ถึง มันถึงแบบมีความแข็งแกร่งแล้วมีความแบบการโตเติบโตได้สูงขึ้น ตรงนี้ผมขอเล่าจากประสบการณ์จริงๆของตัวเองเลยนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับหลายบริษัทนะเริ่มมีการติดต่อผมมาเพื่อมาให้ผมได้ สอนหรือเป็นการแนะนำว่าทำไมนะครับถึงต้องใช้ LINE OA แล้ว LINE OA มันทำอะไรได้บ้าง มันลงทุนแล้วมันคุ้มทุนไหมหรือมันได้กำไรจากตรง LINE OA ไหม ถ้าเพื่อนๆเห็นในรายการทีวี จากการสังเกตดูจากรายการทีวีนะไม่ว่าจะรายการอะไรก็แล้วแต่ที่เราดู มันจะมีแฝงเรื่องของการขายหรือมีโฆษณาของการขาย ตรงนั้นเข้ามาทุกครั้งเวลาที่เราดูเสร็จปุ๊บเราก็จะเจออ้าวอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วประมาณนี้นะ แต่บนไอ้ที่เรามองเห็นว่าอีกแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ในโฆษณานั้นก็คือสังเกตนะครับว่าเขาจะจบการขาย ด้วยการใช้ LINE Application ก็คือ LINE OA นั่นแหละ แล้วเขาก็จะบอกว่าให้แอดมาที่ แล้วก็ชื่อตึ๊ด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 ตรงนี้แหละ แล้วก็ให้แอดไปหาเขา แล้วเขาก็จะไปจบการขายที่ตรงนั้นนะครับ แล้วสังเกตไหมว่าทำไม Facebook เขาถึงไม่ค่อยมีบนรายบนรายการทีวีเลยนะ รายการทีวีที่เป็นแบบเป็นสื่อ ใหญ่ๆเนี่ย เอาเป็นแรกๆเลย เอาจุดง่ายๆเลยนะ ง่ายๆที่เราไม่ต้องคิดเยอะเลย ก็คือการโต้ตอบกันหรือพูดคุยกันนี่แหละ ทาง ที่เป็น LINE Application หรือเป็น LINE OA เราเนี่ย เวลาที่เราโต้ตอบกันเนี่ย มันจะเร็ว และมันก็จะ สื่อสารกันได้ง่าย คนไทยเข้าใจง่าย เพราะคนไทยก็ใช้ LINE เป็นหลักเลย และในโซนเอเชียเลยนะครับ ในโซนเอเชียเราเนี่ยก็ใช้ LINE OA กันทั้งนั้นเลย เป็นการลงทุน เป็นการตลาดลงทุนในยุคนี้เลยที่เจอเหตุการณ์แม้กระทั่งโควิดประมาณนี้ แล้วตอนที่เขาลงทุนนะครับ แล้วเขาอยากจะรู้ว่า LINE OA เนี่ยลงทุนไปแล้วใช้อะไรได้บ้าง เรามาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาตั้งแต่ทีละส่วน ตั้งแต่ในฝั่งที่เป็นรายการทีวีก่อนแล้วกัน ในรายการทีวีเนี่ย เวลาที่เขาทำโปรโมชั่นอะไรไปสักครั้งหนึ่งนะครับ เวลาที่เขาบอกสิทธิ์ว่ามีเท่านี้สิทธิ์เท่านี้สิทธิ์ คนการตอบรับนะครับ เวลาที่เขาวิ่งเข้ามาหรือว่าเป็นแชทเข้ามาเนี่ย ในหนึ่งนาทีเนี่ยก็วิ่งมากกว่าเป็นหลักร้อย เกินหลักร้อยด้วยซ้ำไปนะครับ ในหนึ่งนาทีนะ จะมีทักสนใจสั่งซื้อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเป็นโหมดที่เราต้องมานั่งพิมพ์เองตอบเองเนี่ย ถามว่าตอบทันไหมตอบไม่ทันแน่นอนครับ เราถึงต้องมีการใช้ตัวช่วยที่อาจเราจะเคยได้ยินนะว่าแบบคำว่า LINE Chatbot แต่คำว่า LINE Chatbot เนี่ยเพื่อนๆผมก็ไม่มั่นใจว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าใจในลูปของคำว่า LINE Chatbot นี้ มากน้อยแค่ไหนนะ ก็จะเข้าใจแต่ว่ามันการแชทการ search หาอะไรสักอย่าง แล้วก็ให้คำนั้นโผล่ขึ้นมา ถามว่าในความเข้าใจนั้นผิดไหมไม่ผิดนะครับ แต่มันยังไม่ถูกหลัก ก็คือไม่ถูกหลักตรงที่ลองนึกถึงสภาพเราก็ได้ เข้าไปปุ๊บแล้วเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเราก็ไปพิมพ์สุ่มสี่สุ่มห้า ให้ระบบอัตโนมัติตอบกลับมาหาเรา ซึ่งบางครั้งเราไม่ได้เซตเรื่องราวตรงนี้ที่ user หรือผู้ใช้งานเนี่ย เขาจะพิมพ์บางอย่างที่ไม่ใช่คำเป๊ะๆขนาดนั้นบางทีพิมพ์ถูกพิมพ์ผิด สวัสดียังคำว่าสวัสดียังคนคนละแบบเลยหวัดดีดีอะไรเงี้ยนะ มันก็เจอหลายรูปแบบใช่ไหม ตรงนี้แหละคือจุดหนึ่งที่มีความคลาดเคลื่อนหรือคนที่กำลังหัดเริ่มทำหรือว่าเข้ามาในธุรกิจตอนแรกเนี่ย จะสับสนแล้วก็ไม่รู้จะตอบยังไง ให้เรานึกเลยนะคำว่า LINE Chatbot คือ LINE OA เนี่ยมันตอบออกมา ด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งโดยการตอบออกมา ซึ่งถ้าเราจะทำให้ผู้เข้ามาใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันง่ายและ friendly กับผู้ใช้งานนะครับ ให้พยายามคิดไว้ว่าให้เขาคลิก คลิก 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 คลิกอย่างเดียวเลย คลิกเพื่อไปหาจุดเป้าหมายในสิ่งที่เขาต้องการ ดูอย่างรายการทีวีอ่ะ เริ่มต้นเลย สั่งซื้อ ถ้านำเรื่องของอีคอมเมิร์ซมันก็มีแค่ไม่กี่อย่างนะ สั่งซื้อดูสินค้าใหม่ ลดราคาโปรโมชั่น ติดต่อเรา มีอยู่แค่นี้แหละครับ มีไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง แต่การที่คำว่าไม่มีไม่กี่อย่างเนี่ยแหละ เราจะต้องทำ flow งานออกมาให้มันสมบูรณ์ หลายบริษัทที่ติดต่อมาเพราะว่าเขาเห็นในช่องผมนะที่เป็นแบบเป็นการทำ Youtube เนี่ยแหละที่เราคุยคุยกันเนี่ยแหละ แต่ก็ผ่านการวาง flow งานออกมาให้เขารู้สึกว่าคือการคลิกเนี่ยแหละ เป็นการตอบโจทย์ที่ง่ายที่สุดนะครับทำให้เขาเข้าถึงข้อมูลเราได้เร็วที่สุด เก็บข้อมูลได้เร็วที่สุด เราจะได้รู้ว่าเออโอเค ลูกค้าคนนี้ซื้อของเราแล้วนะ พอซื้อของเราแล้วปุ๊บ เราก็เก็บข้อมูลของลูกค้าคนนี้เอาไว้ทำ retarget ใหม่อีกครั้งหนึ่งในการที่จะให้เป็นแบบเราสามารถให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อเราเราใหม่อีกครั้งหนึ่งได้อะไรอย่างนี้นะ นี่แหละนี่คือโจทย์หนึ่งที่ทำให้หลายคนหลงประเด็นคำว่า LINE Chatbot เปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองนึกตามนะ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ แค่นึกตามก็ได้ เราลองนึกถึงแค่ตัวเราเข้าไปที่ LINE OA ใครสักคนหนึ่งแล้วเราจะมานั่งพิมพ์ถาม เราก็ไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร ถามแล้วเขาจะตอบทันทีไหม ตอบแล้วบอทตอบจริงหรือเปล่า ใช่บอทหรือใช่คน เห็นไหมครับ แค่โจทย์มาถึงตอนแรกเราก็จะงงขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าเราวาง flow ดีๆ ก็คือให้เราคลิก คลิก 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 ดูเลยว่าคนนี้เวลาส่วนใหญ่เราทำมาเนี่ยเพื่อโจทย์อะไร เราเองเราตั้งมาทำมาเพื่อ จุดประสงค์อะไร เป้าหมายคืออะไร แล้วค่อยคลิกไปทีละขั้นตอน ให้คนที่เข้ามาใช้งานรู้สึกว่ามัน friendly กับการทำงานนี้ ส่วนการทำ artwork การทำ flow หรือการทำงานประเภทต่างๆ ขึ้นอยู่กับธุรกิจและแบรนด์ต่างๆ ที่เรากำลังทำงานอยู่ ซึ่งในผมยกตัวอย่างในเรื่องของตัวที่เป็นการทำงานผ่านทีวีนะ ที่เขาแบบว่าให้ add มาตรงนี้ ในทีวีเนี่ย ถ้าสมมติมันเป็นแบบแบรนด์ใหญ่ เขาก็จะมีการรองรับหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นการโทร call center อ่ะแล้วก็ตัว LINE OA นี่แหละที่เป็นตัวรับหน้าด่านให้เรา ซึ่งในเทรนด์ต่อไปที่มันเป็นออนไลน์เนี่ยเขาก็จะลดไซส์ลง ลด คนทำงานลง หรือให้คนทำงานใช้เวลาที่น้อยลง และหรือไม่ก็แม้กระทั่งว่าการมาพบกันก็ให้มันน้อยลง ระบบอัตโนมัติมันเลยเข้ามาช่วยค่อนข้างเยอะมากครับ เขาเลยเห็นจุดนี้แหละในการลงทุน เขาก็เลยลงทุนและทุ่มในเรื่องของตรงการที่จะให้เราเองนี้ เป็นตัวผลักดันให้ค่าหรือ value ในการทำกำไรต่อปีของเขาเนี่ยเกิดขึ้น ได้ง่ายขึ้นโดยใช้การ Active กับลูกค้าได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเรามองภาพรวมภาพกว้างนะ เราต้องใช้ทุกโซเชียลนะครับ อย่าใช้เพียงแค่โซเชียลเดียว ไม่เชียร์ให้ใช้แค่ LINE OA ตัวเดียว แต่อยากให้ LINE OA เป็นตัวปิดการขายเรา เพราะว่าเราทำธุรกิจสิ่งที่เราจะต้องได้ก็คือกำไรและความประทับใจนั่นเอง ก็คือบริการสินค้าและบริการมันจะคู่กันเสมอ ถูกไหมครับ ถ้าบริการดีสินค้าดีทุกอย่างก็ง่ายขึ้น แต่เราต้องมีทุกโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม เพราะว่าคนเสพทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube LINE OA Twitter และ TikTok ที่พูดมาทั้งหมดเลย ทุกคนใช้ อยู่แล้วถูกไหมครับ อย่างน้อยก็ต้องมี สาม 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 อันอะในโซเชียลแพลตฟอร์มในมือถือเรามันต้องมีอะมันต้องมีอะครับ จะบอกว่าไม่มีเลยสักอันหนึ่ง ก็คงเป็นไปไม่ได้ เหมือนเราใช้มือถือ วันนี้เราใช้ปุ่มกด วันหนึ่งปุ่มกดหายไปเหลือหน้าจอทัชสกรีน หรือจากขาวดำเป็นจอสี ยังไงก็ต้องใช้กลับมาใช้อยู่ดี ต่อให้เราบอกว่าเราไม่ใช้เลย โลกมันเปลี่ยนเราก็จะต้องใช้ วันนี้ที่ผมชวนเพื่อนๆมาใช้ LINE OA เนี่ยเพื่อจะได้เห็นว่าจุดประสงค์มันคืออะไร สรุปเลยนะ LINE OA ของเราถ้าเราจะทำให้มันสมบูรณ์และดูดีขึ้น อย่า ไปคิดว่าคำว่าแชทบอทคือการพิมพ์อย่างเดียว ให้เรานึกถึงผู้ใช้งานครับ ไม่ว่าจะเป็น User ตัวเราก็ตามคลิกสำคัญสุด ถ้าผมพูดผิดนะครับ ก็ไม่ต้องเชื่อผมในคลิปนี้เลย ผ่านข้ามไปได้เลย แต่ถ้าคนไหนที่ get ทันคิดเหตุการณ์ทันดูว่าเออ step มันควรทำยังไงทันนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ใน อี พี ถัดไปในเรื่องของการที่จะทำเวการตลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาบอกเลยว่า LINE OA มันจะทำกำไรให้คุณยังไงทำให้คุณใช้ชีวิตง่ายขึ้นยังไง มีเวลาเหลือยังไงนะครับ ฝากติดตามช่องเราไว้ด้วย วันนี้แค่เกริ่นนำไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงลึกและเจาะ detail กันนะครับว่า LINE OA มันทำอะไรได้อีก ที่ผมเห็น LINE OA มันคือเป้าหนึ่งที่ทำให้ตัวเรามันเปลี่ยนแบบไปได้เยอะมาก เดี๋ยวเปลี่ยนยังไงนะครับ ถ้าไม่รำคาญซะก่อนนะ เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆ เราจะเห็นสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงและประสบการณ์จริงๆที่เกิดขึ้น จนถึงปัจจุบันเลยนะฮะ ยังไงถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เรามีเทคนิคอีกมากมาย ถ้าเชื่อเราทำแบบเดียวกับเรานะครับ เราจะได้สิ่งที่แตกต่าง และได้เป้าหมายที่เร็วขึ้น ฝากไว้ด้วยช่อง iton five วันนี้ก็น่าจะมีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ